สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านเต็งหนึ่งยำนัวย่อยเยสค่ะ เมนูนะคะก็มีให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ มีทั้งเมนูยำ เมนูส้มตำนะคะ เราจะใส่ปลาร้าหรือไม่ใส่ปลาร้าก็บอกพี่ๆเขาได้นะคะ ส่วนอันนี้นะคะจะเป็นบรรยากาศของทางร้านค่ะ เหมือนเรากินที่ข้างบ้านเลยค่ะ เมนูที่เราเลือกมาวันนี้นะคะ ก็จะเป็นยำนัวย่อยเยสนะคะ แล้วก็ตำข้าวโพดไข่เค็มค่ะ
มาเด้อจ้า มาเบิ่งเมนูแรกเฮาเธอยำนัวยั่วเยสป๊าดเบิ่งส่วนผสมมันเนื้อหมูเล็บมือนางใส่กอกหอยแครงข้าวโพดปลาหมึกสายบัวป๊าดขึ้นพี่คือให้หลายเถอะเนาะจ้าป๊าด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  บัดนี้สิเป็นเมนูที่สองจ้าข้าวโพดไข่เค็มเบิงใส่เธอไข่เค็มข้าวโพดถั่วฝักยาวเส้นแก้วป๊าดทู่ให้หลายคักแท้
ส่วนน้ำแข็งนะคะ ทางร้านก็ให้เราบริการกันเองนะคะ
ป๊าดวิ่งแบกทั้งหน้าปัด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 สเปคเลยอ่ะ
และนี่นะคะก็จะเป็นเมนูของพวกเราค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นตำป่าค่ะ
แล้วส่วนนี้นะคะก็จะเป็นตำข้าวโพดไข่เค็มค่ะ
และเมนูเด็ดของเราในวันนี้นะคะก็คือเธอยำนัวยั่วเอ๊ะค่ะ เดี๋ยวเราขออนุญาตไปกินกันก่อนนะคะ
อ้าวเพื่อนซ้อนแต่บะฮุงรวมสาบานกันอ้าวมือ แสบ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 อ่ะดินลุกดิกลุกดิก เอออ่ะกินกินบัดนี้ตักเอาตักเอาตักท่านหมูบ่เนาะบัดนี้ผู้ลางคนตักตักเอาตัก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 อย่าเท้าค่ะอย่าเท้า มันสิเป็นเหงียนกินค่ะอย่าเท้านะคะอย่าเท้าค่ะอ่ะตักไปตักไปโอ้ยแมว ปะโทปะโทปะโทคือสิเบิดแท้เนาะแสบคักได้นี่จะว่าจานเกี้ยงหมอนก่อนบะนึงบัดนี้เลียรถบ่พี่เจ้าสิกินบัดนี้เนาะเบิดเถอะ อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยเอาตัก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 อ่ะตักเซียวตักเซียวตัก อ่ะให้หมูกินบัดนี้แม่นบ่คือสิกินเองเนาะบัดเอาให้หมูกินแมว เสียวแค้วเสียวแค้วอุ้ยเอาเชิญไปไป โยโห สักเสียวแค้วเหลือเกินหุยเอาตักเสียวตักอ่ะลึกดิกลึกดิก ลึกดิกลึกดิก เบื้องผู้ละคนกินจะว่าใครอึ้งลึงแวสูเปิดเอามอมไป
เบื้องหลังเอานี่
ใครมึงอ่ะ เอ้า สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมารีวิวกัน มา วันนี้นะคะเราจะมารีวิวร้านส้มตำค่ะ และตอนนี้นะคะพบกับพวกเราสองสาวอีกแล้วค่ะคิจี้ค่ะ ไอซี่ค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ร้าน ร้านพี่ชื่ออะไรนะคะ เคยชวนชิม
เฮ้ยชวนชิม
เราอยู่ในร้านเคยชวนชิมค่ะ
บัดนี้อีหล่าสิขอลาได้บัดนี้ขอบคุณเด้อจ้า ที่เบิ่งคลิปจนว่าจบ